สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่านะครับ วันนี้ครับเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ เรื่องราวนี้จะน่ากลัวและหลอนขนาดไหนไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติที่หนึ่งครับ ก็ไปกับกลุ่มเพื่อนๆหลายคนอารมณ์วัยรุ่นนะครับ เขามีบ้านพักอุทยานให้แต่เราไม่นอน ก็เช่าให้ห้องหนึ่งสำหรับเก็บของแล้วก็อาบน้ำกัน จริงๆทางอุทยานก็มีห้องน้ำรวมให้อาบนะครับ แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงนอนในห้องนั้นประมาณสัก3คน ส่วนผมแล้วก็เพื่อนอีกคนนั้นไปจับจองที่สำหรับการกางเต็นท์ ตอนที่ไปนั้นมีแค่กลุ่มเรากลุ่มเดียวเลยครับส่วนตัวสุดๆสำหรับอุทยานแห่งชาติที่นี่ผมก็ไม่เคยได้ยินเรื่องผีๆเกี่ยวกับที่นี่เลยนะครับพวกเราก็เลยสบายใจ แต่เรื่องนั้นมาเริ่มขึ้นตอนหัวค่ำครับ เพื่อนผู้หญิงที่อยู่ในห้องนั้นร้องกรี๊ดดังมากแล้ววิ่งออกมาหาพวกเราที่กำลังก่อกองไฟกันอยู่ มันวิ่งออกมาแล้วก็ร้องไห้ครับ เพื่อนๆนั้นถามอะไรมันก็ไม่ตอบเอาแต่นั่งก้มร้องไห้ เพื่อนคนหนึ่งนั้นบอกว่าเอาพระให้มันใส่ พอเพื่อนคนนั้นพูดจบ เพื่อนผู้หญิงที่ร้องไห้เงยหน้าขึ้นมาเลยครับ ตาขวาง สายตาแบบแข็งกร้าวมาก แล้วก็บอกว่า ใส่มาเลย กูไม่กลัว เพื่อนๆก็ตกใจกันหมดนะครับ ผมก็คิดแล้วแหมเป๊ะเลยผีเข้า ทำไมผีที่นี่ใจร้อนจัง พวกผมกะว่าก่อกองไฟเสร็จจะให้เจ้าหน้าที่อุทยานนั้นพาไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางสักหน่อยแต่นี่ดันมาเข้าเพื่อนผมซะก่อน ก็เลยต้องพูดคุยกันหน่อยนะครับ ผมเองมีสติในตอนนั้นแล้วก็ทำเป็นใจกล้าเดินเข้าไปนั่งตรงหน้าเพื่อนที่โดนผีเข้าแล้วก็เอาสร้อยพระที่เพื่อนให้มาเอาไปคล้องคอครับ มันหันหน้าหนีผม ไหนว่าไม่กลัวไงหันหน้าหนีทำไม อีเพื่อนผีนั้นหันมามองผมตาขวางเลยนะครับ มันจ้องผม ผมก็จ้องมันมั่งต่างคนต่างจ้อง หลายๆคนนั้นคิดว่าผมจะกล้าเกินไปหรือเปล่าเพราะการเห็นผีหรือรับรู้ว่าการเจอผีส่วนตัวของผมนั้นไม่ได้ทำให้ผมกลัวนะครับ ผมคิดว่าเขาแค่มาขอส่วนบุญ เหมือนเขาเจอช่องทางที่จะสื่อสารกับเราได้ก็คือตัวผม ถามว่าผมเชื่อเรื่องผีหรือเปล่าผมเชื่อนะแต่ว่าไม่ได้งมงายทำไมจะไม่เชื่อล่ะในเมื่อโลกนี้ยังมีคนได้แล้วทำไมจะมีผีไม่ได้ล่ะครับ พอผมจ้องมันผมก็นึกถึงคาถาของพ่อที่เคยบอกกับผมไว้ ถ้าจะเดินทางหรือไปไหนทำอะไร ให้ท่องพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ท่องไว้ภาวนาไว้ แล้วจะผ่านไปด้วยดี ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นคาถาจากพระรูปไหน ผมจำได้เพราะว่ามันสั้นแล้วก็กระชับดี เข้าเรื่องนะครับ พอผีจ้องผมผมก็จ้อง ผมตกใจนะ เพราะว่าตอนนี้แววตาของเพื่อนผมมันไม่มีแววตา คือตาดำของเราจะมีน้ำหล่อลื่น เป็นแววๆวาวๆใสๆใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้ตาดำของเพื่อนผมนั้น เป็นสีดำด้าน เหมือนเอาเม็ดลำไยไปแปะไว้เลย ผมเลยท่องว่าพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด แล้วก็พ่นลมไปที่หน้าเพื่อน แล้วผมก็เอาสร้อยไปคล้องให้มัน เสร็จปุ๊บมันฟุบลงไปนอนเลยครับ ผมก็อึ้งเลยไม่รู้ว่าที่มันฟุบไป เพราะว่าเป็นที่ผมพ่นลมใส่หน้ามันหรือว่าสร้อยพระกันแน่ แต่พอเพื่อนฟุบลงไปมันก็เงยหน้าขึ้นมาทำหน้างงๆครับ ประมาณว่าพวกเองมามุงอะไรกันเยอะแยะ ผมได้ถามว่ามันเจออะไรทำไมวิ่งออกมา รู้ตัวไหมเมื่อกี้ มันนิ่งอยู่พักหนึ่งทำหน้าครุ่นคิด แล้วก็ร้องไห้ออกมา มันเล่าว่าเมื่อเข้าไปอาบน้ำ พออาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จนั่งหวีผมอยู่บนเตียง แล้วมันรู้สึกว่าเตียงมันยุบยุบเหมือนมีคนเดินบนเตียงหรือว่าย่ำอยู่บนเตียง ก็เลยหันไปมอง ปรากฏว่าเจอเป็นเงาสีดำร่างสูงใหญ่ จากกระโจนเข้ามาหามัน มันตกใจก็เลยกรี๊ดแล้วก็วิ่งออกมา แล้วมันก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย พอมันเล่าจบพวกผมก็เลยลงความเห็นครับว่าจะไปขอให้เจ้าหน้าที่นั้นย้ายห้องให้หน่อย แต่ผมก็ยังไม่ถามนะครับว่าห้องนี้มีผีหรือเปล่า เพราะคิดว่าเขาคงไม่อยากจะเล่าเรื่องอะไรพวกนี้ให้พวกผมฟังเหมือนกัน ก็คงคิดว่าเดี๋ยวพวกผมจะกลัวเอา พี่เขาก็มาช่วยย้ายห้องให้นะครับ แต่ก็ไม่ได้พูดไม่ถามอะไรด้วย นี่แหละเป็นสิ่งที่พวกผมนั้นคิดว่ามันแปลก พวกเราขอบคุณพี่เขา แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ครับว่า เราย้ายห้องแบบนี้เขาจะไม่ถามสักหน่อยเหรอว่าเราย้ายทำไม เรื่องราวก็ผ่านไปนะครับ พวกผมก็นั่งเล่นรอบกองไฟกันเป็นปกติไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก พอดึกก็แยกย้ายกันเข้านอนนะครับ ผมนอนกับเพื่อนคนที่ไปฝึกงานด้วยกันที่มันไม่ค่อยกลัวผีเหมือนผมเลย มันชื่อว่าเอ็มครับ ไอเอ็มนั้นสะกิดผมและถามว่าได้กลิ่นยาสูบไหม พอไอเอ็มพูดเท่านั้นแหละ กลิ่นลอยมาเลยครับ ผมว่ามันไม่ปกติแล้วเพราะว่ากลิ่นยาสูบแบบนี้ไม่มีเพื่อนๆของผมสูบแน่ มันเป็นกลิ่นยาเส้นนะครับ ยังไม่ทันไรเลยเพื่อนเต็นท์ข้างๆผมก็ตะโกนว่า เฮ้ยมาดูไอ้กายหน่อยมันร้องไห้ เหมือนเมื่อเย็นเลย ผมกับไอ้เอ็มก็รีบมุดออกจากเต็นท์ ตอนนั้นไอ้กายออกมาอยู่นอกเต็นท์แล้วนั่งขัดสมาธิตัวสั่นตาขวางเหมือนเมื่อเย็นเลย เพื่อนผมก็ไปตามเจ้าหน้าที่ตรงป้อมมา ส่วนผมเริ่มรำคาญแล้วทำไมมาเที่ยวสนุกสนุกต้องมาเจอผีด้วยวะ ผมเลยถามว่าคนเดิมใช่ไหมต้องการอะไร มาเข้าทำไมหลายรอบ ไอ้กายตอบผมว่ากูอยากสูบบุหรี่ ผมก็อ้าว ชิปละ ไอ้กายเพื่อนผมไม่สูบบุหรี่ด้วยดิ เอาไงดีวะ ผมเลยบอกว่า ทำไมไม่ไปเข้าเพื่อนที่สูบบุหรี่ คนนี้ไม่สูบบุหรี่ พอผมพูดจบ ไอ้พวกเพื่อนผมที่มันสูบบุหรี่นี่แทบอยากจะกระทืบผมเลยครับ ไอ้กายก็บอกผมว่าเอาบุหรี่มากูอยากสูบ พี่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเอายาเส้นมวนๆจุดส่งมาให้ ผมก็ส่งไปให้ไอ้กาย ในใจก็ขอโทษมันที่ทำให้มันต้องสูบบุหรี่ ปรากฏว่าไอ้กายรับไปสูบหน้าตาเฉยพ่นควันออกมาแบบมืออาชีพมาก ดูดแบบหื่นกระหายเหมือนไม่ได้ดูดมานานแล้ว แต่ดูเรื่องนี้พี่เจ้าหน้าที่เขาจะไม่ตกใจอะไรเลยครับ เพื่อนผมก็ไปถามที่หลังเขาก็บอกว่าเขาเจอชินแล้ว ผีที่มาเข้าก็เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานคนเก่า ตายไปนานแล้วด้วยนะ พี่เขาก็เข้ามาไม่ทันเหมือนกัน แต่ก็พอได้ยินเรื่องราวอยู่ เขาไม่เคยทำร้ายใครไม่ต้องกลัวหรอก แค่มาขอเหล้าขอบุหรี่เท่านั้นเอง พี่เขาถามพวกผมว่าตอนกินเหล้ากัน ได้เทลงดินเส้นเจ้าที่ไหม คือเรื่องนี้พวกผมไม่ได้ทำจุดนี้ครับ เพราะว่าไม่มีใครนึกถึง พอบุหรี่หมดพี่แกก็ขอเหล้าด้วยครับ ด่าพวกผมอีกว่า พวกมึงกินกันไม่รินให้กูกิน แต่ก็อีกนั่นแหละไอ้กายไม่กินเหล้า ผมเลยคุยกับผีที่เข้าไอ้กายว่า เดี๋ยวจะเอาเหล้าไปให้ทั้งขวดเลย แต่ช่วยออกจากตัวเพื่อนผมก่อนได้ไหม เพื่อนคนนี้มันไม่กินเหล้า ผมขอละ พอผมพูดจบครับไอ้กายก็ฟุบไปเลย พี่เจ้าหน้าที่เลยพาพวกผมไปใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ เอาเหล้าไปวางไว้ขวดหนึ่ง แล้วก็แก้วพลาสติกกับบุหรี่อีก 2-3 มวน แล้วก็จุดธูปบอกเขาครับ พอไอ้กายฟื้นพวกผมก็แซวมันใหญ่เลยเรื่องบุหรี่แต่ว่ามันกลัวนะครับ ขอมานอนกับพวกเราด้วย มันบอกว่าผีกลัวผม มันปลอดภัย คือผมก็ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือจะเสียใจดีที่ผีกลัวนะครับ แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปด้วยดี พอตอนเช้าที่พวกเราจะกลับ ผมก็จุดธูปบอกลาเจ้าหน้าที่คนนั้น แล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีเมื่อคืนนี้ มีเพื่อนคนหนึ่งนั้นบอกว่าฝันเห็นคนใส่ชุดเจ้าหน้าที่อุทยานมาบอกเลข สรุปงวดนั้นเพื่อนผมไปบอกพ่อแม่ญาติพี่น้อง เรียกได้ว่าถูกกันไปเยอะเลยนะครับ ได้ข่าวว่าพี่เจ้าหน้าที่คนนั้นก็ถูกไปหลายหมื่นเหมือนกัน แต่พวกผมไม่ถูกเพราะว่าไม่เล่นหวยครับเสียดายกันไป และนี่เป็นเรื่องราวครับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็ดูแล้วเป็นเรื่องเล่าจากผู้ที่เขาไม่กลัวเนาะมันก็ทำให้เหตุการณ์มันดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่แหมแต่ว่าถ้าเราไปเจอแบบนี้จริงๆแล้วผมว่าน่ากลัวอยู่นะอันนี้เป็นเรื่องราวที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับในตอนหน้าเรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเราจะมีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกนั้นติดตามกันได้ผ่าน RMUTP Live วันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ